สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียงเรื่อง แม่เลี้ยงแสนดีที่หนึ่งบทที่ 48 เหมาะสมแล้ว ขันทีประจำตำหนักหลายคนช่วยกันยกภาพของเจ้าอิงวาที่ยามนี้ถูกใส่กรอบพร้อมกับขาตั้งที่เจ้าอิงวาสั่งทำเอาไว้หมดแล้ว ระดับความสูงของภาพเกือบเลยศีรษะทำให้สะดวกมากขึ้นต่อให้คนมายืนอยู่ด้านหน้าก็ไม่บังคนที่อยู่ด้านหลัง เพียงภาพแรกก็ทำให้หลายคนต่างนั่งไม่ติด อยากจะเข้าไปดูใกล้กว่านี้ร่างหมีขาวตัวใหญ่ยืนกางกรงเล็บท่ามกลางหิมะสีขาว กับเด็กชายตัวน้อยที่เงยหน้ายืนจ้องมองหน้ามันอย่างไม่หวาดกลัว ในมือถือบางอย่างที่โผล่ให้รู้ว่าเป็นพลั่วอันเล็ก ถัดไปเป็นหมู่บ้านที่มีแต่หลังคาสีขาวโพลนสีขาว แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญในช่วงเวลาวิกฤต ด้านหลังของหมีขาวมีลูกหมีตัวเล็กซ่อนอยู่ในกองหิมะที่มองแทบไม่เห็น แต่สามารถเก็บรายละเอียดของแววตาของสิ่งที่อยู่ในภาพได้ชัดเจนเหลือเกิน ใจของหลี่เหยาเต้นแรงไม่หยุดนานแค่ไหนแล้วที่เขาไม่ได้รู้สึกกระหายใคร่รู้ในผลงานศิลปะของใครขนาดนี้ อายุใกล้70ของเขาผ่านงานศิลปะมานับไม่ถ้วน แต่กลับไม่เคยเห็นใครทำได้เช่นนี้มาก่อน ภาพที่เหมือนราวกับมีชีวิตจริง นางทำได้อย่างไร หลี่เหยาก้าวขาไปยังภาพถัดไปเขายกมือขึ้นมาแต่กลับไม่กล้าแตะต้องมันจริงๆ ภาพสายฝนที่โปรยปลายบางๆกลางทุ่งนาที่เต็มไปด้วยรวงข้าวสีทองอร่าม ด้านหลังที่อยู่ไกลๆเห็นเป็นหมู่บ้านที่มีแปลงผักที่อยู่ด้านบนภูเขาไล่ลงไปทีละชั้นมองเห็นเป็นผักกาดสีเขียวที่เรียงรายอยู่หนาแน่น มีชาวบ้านช่วยกันเก็บเกี่ยว ใบหน้าและแววตาแสดงออกถึงความสุขและความภาคภูมิใจ ของคนในภาพสื่ออารมณ์ความหมายออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ชาวบ้านที่กำลังทอดแหหาปลาใบหน้าแสดงออกถึงความตั้งใจ คนหนึ่งยกมือขึ้นสูงให้เห็นปลากำลังหัวเราะอ้าปากกว้างอย่างใสซื่อ เด็กน้อยนั่งแทะข้าวโพดยิ้มให้เห็นฟันหลออยู่บนคันนาอย่างมีความสุข มีมารดากำลังวิ่งมาอุ้มเหมือนไม่พอใจแต่แววตากลับมีความเป็นห่วงออกมาให้เห็น บรรยากาศทั้งอบอุ่นและเรียบง่ายเหมือนชีวิตของเขาในอดีตก่อนที่จะประสบความสำเร็จมีคนยกย่องมากมายเช่นนี้ ภาพต่อมาเป็นภาพของบุรุษสูงวัยที่ใครได้เห็นก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี นี่มันหมอเทวดาตู้สือไม่ใช่หรือ เขากำลังหยิบขนมป้อนเด็กชายตัวน้อยอย่างอ่อนโยน รอยยิ้มที่พวกเขาไม่ค่อยได้เห็นกลับปรากฏออกมาให้เห็นในภาพ งานที่ลงรายละเอียดทั้งกระบนใบหน้า ริ้วรอยของกาลเวลามันชัดเจนจนเหมือนผิวเนื้อจริงๆ เด็กน้อยในภาพวาดก็น่ารักน่าเอ็นดู ยามที่ได้รับขนมฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันสีขาวซี่เล็ก ขนคิ้วกับขนตายังบรรจงวาดอย่างใส่ใจ หลายคนตอนนี้กำลังคิดว่าอยากให้ปรมาจารย์เจ้าวาดรูปเหมือนของพวกเขา และคนในครอบครัวจะเป็นไปได้หรือไม่ใครบ้างจะไม่อยากได้ภาพตัวเองเก็บไว้เป็นความทรงจำ ความรู้สึกของคนที่ทำงานด้านศิลปะยามนี้ หลังจากที่ได้เห็นผลงานของเจ้าอิงวาในแต่ละภาพเหมือนในใจหกคาเมนติลังกาย้อนกลับไปเป็นสมัยเริ่มต้นเขียนงานภาพอีกครั้ง ทั้งตื่นเต้นทั้งคาดหวังอยากจะแลกเปลี่ยนความรู้จากนาง ไม่สิอยากเรียนรู้จากนางมากกว่าเพราะฝีมือเช่นนี้เขาคงไม่มีหน้าไปสอนนางแล้ว หลี่เหยายังคงเงียบไม่เอ่ยวาจาตอนนี้เขากำลังอยู่ในภวังค์มองภาพทั้งสองภาพที่ถูกวางเชื่อมต่อกันเป็นภาพกลางวันกับกลางคืน โดยในภาพมีทุกอย่างเหมือนกันเป็นภาพชีวิตประจำวันของคนเมืองอู้หยวน แตกต่างกันที่เวลากลางวันผู้คนจะออกมาจับจ่ายใช้สอยกัน โรงเตี๊ยมกำลังต้อนรับแขกร้านอาหารข้างทางพ่อค้าแม่ค้ากำลังปรุงอาหาร คนซื้อก็ยืนรออยู่ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มในภาพเวลากลางคืนทุกอย่างเงียบสงบ ภาพมืดครึ้มมองเห็นตัวบ้านเลือนลาง แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาสะท้อนกับผิวน้ำ ใบไม้ปลิวตามทางเดินดูเงียบสงบแตกต่างกันอย่างชัดเจน ปรมาจารย์หลี่เหยาอย่างนั้นหรือ ความสามารถเช่นนี้เขาใช้ทั้งชีวิตคงไม่อาจเทียบได้ สมควรแล้วเหมาะสมแล้วเขายอมรับนางจากใจจริงใจจริง ทุกอย่างในห้องโถงเงียบสงัดราวกับไม่มีใครอยู่ที่นี่ คำตอบดูเหมือนว่าทุกคนมีในใจแล้ว แต่ไม่กล้าเอ่ยอะไรออกมาผู้ที่เป็นตัวแทนของแต่ละแคว้นนอกจากจะแทบจะม้วนเสื่อกลับแล้ว ความในใจของพวกเขาไม่ว่าอย่างไรพวกเขาต้องขอโอกาสนี้ขอความรู้จากปรมาจารย์เจ้าผู้นี้ให้ได้ ไม่เช่นนั้นชีวิตนี้คงไม่สามารถปล่อยวางได้หากไม่ได้เรียนรู้ว่านางสามารถวาดออกมาเช่นนี้ได้อย่างไร ใช้สิ่งไหนในการวาดแล้วสีสันพวกนี้ทำจากอะไรไม่น่าจะใช้พู่กันกันกับนิ้วมืออย่างที่พวกเขาทำแน่นอน ถังเย่เหลียงตัดสินใจแล้วว่าหลังจากวันนี้ไปเขาต้องให้ปรมาจารย์เจ้ายอมรับเขาเป็นศิษย์ให้ได้ แม้จะต้องย้ายมาอยู่ที่แคว้นนี่ก็ตาม เห็นทีต้องส่งสารให้เสด็จพ่อขออนุญาตฮ่องเต้แคว้นหมิงเป็นการส่วนตัวสักครั้ง แต่ก็คาดหวังว่าหลังจากวันนี้นางจะสร้างผลงานแบบไหนออกมาอีก ยามนี้ถังเย่เหลียงแทบจะไม่สนใจการแข่งขันแล้ว เพราะในหัวอยากจัดเห็นผลงานของเจ้าอิงวามากกว่า ไม่ทราบว่าปรมาจารย์หลี่เหยาได้คำตอบหรือยังขอรับ กงยี่พยายามเก็บอารมณ์ที่ได้เห็นภาพวาดของเจ้าอิงวา เขาก็ได้เหมือนพร้อมกับทุกคนตอนที่ได้ภาพวาดจากบุตรชายเขาก็แทบจะเก็บซ่อนเอาไว้เพราะกลัวว่ามันจะเสียหาย แต่พอได้เห็นภาพวันนี้เขาแทบอยากครอบครองมันทั้งหมดสตรีอายุแค่นี้เหตุใดถึงทำให้คนตื่นตระหนกได้มากเช่นนี้กันเล่า หลี่เหยาไม่ตอบแต่เดินไปหาจ้างอิงวา ใบหน้าของเขาไม่บอกอารมณ์ความรู้สึกออกมาให้เห็นแต่แววตากลับไม่อาจซ่อนเร้นความตื่นเต้นได้เลย ไป๋เฟยหรงกระตุกยิ้มมุมปากรอดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างใจเย็น เจ้าอิงวารีบลุกขึ้นยืนหลบการคารวะจากปรมาจารย์หลี่เหยาที่มาโดยนางไม่ทันได้เตรียมตัว หลี่เหยาคิดจะบอกความในใจที่เก็บเอาไว้ไม่เคยบอกใครให้รู้ว่าที่ผ่านมาเขาคิดอะไรอยู่ข้าไม่มีคำคัดค้านปรมาจารย์เจ้าหลายสิบปีมานี้ตัวของข้าเหมือนคนที่ลอยเคว้งคว้างอยู่ในมหาสมุทรไม่รู้ว่าควรจะว่ายเข้าฝั่งหรือปีนขึ้นไปบนเรือไม่มีแรงบันดาลใจไม่มีความกระตือรือร้นรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นมองเห็นรอบตัวทุกอย่างที่เคยทำแล้วมันมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าขาดหายไปข้ารู้สึกถึงไฟในใจของข้ามันลดน้อยถอยลงไปทุกทีเดิมทีข้าคิดว่างานศิลปะทุกแขนงข้าได้เรียนรู้ฝึกฝนมาหมดแล้วแต่ครั้งนี้เป็นท่านที่ได้มาเปิดหูเปิดตาเปิดใจให้ข้าได้รู้ว่าบนโลกใบนี้ยังมีผลงานอีกมากมายที่ข้าไม่เคยเห็นและไม่เคยได้รู้จักมันมาก่อนหากท่านเมตตาข้าอยากขอให้ท่านช่วยชี้แนะข้าบ้างจะได้หรือไม่คำพูดประโยคนี้ไม่เพียงแต่หลี่เหยาอยากจะบอกคนที่ทุ่มเทกับงานศิลปะก็คิดเหมือนกันเรื่องการแข่งขันโยนทิ้งไปนานแล้วคนที่อยู่ในแวดวงนี้จะรู้ดีว่ารางวัลไม่เทียบเท่ากับการได้ทักษะเรียนรู้จากคนมีความสามารถซึ่งก็คือสตรีผู้นี้นี่เองปรมาจารย์หลี่เหยาให้เกียรติข้าเกินไปแล้วหากว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องงานศิลปะข้าเองก็ยินดีแต่มีเรื่องหนึ่งที่ข้าอยากจะพูดกับท่านงานศิลปะไม่เคยมีคำว่าสิ้นสุดที่ท่านบอกว่าเหมือนเรียนรู้หมดแล้วมันไม่จริงศิลปะไม่มีวันเรียนรู้หมดเพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันสามารถสร้างผลงานได้มากมายแต่มันคือการที่ต้องใช้แรงบันดาลใจฝึกฝนพัฒนาอย่างต่อเนื่องมองการเปลี่ยนแปลงสังเกตกับสิ่งรอบตัวทดลองใช้ซ้ำแล้วซ้ำจนเกิดความชำนาญเปิดใจรับกับสิ่งใหม่แต่ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้ความชอบและความรักในงานศิลปะหากทำงานศิลปะแล้วต้องใช้ความพยายามอย่างเดียวไม่มีความชอบมาร่วมด้วยที่สุดแล้วท่านจะไม่มีความสุขนางเข้าใจเขาดีมีเพื่อนหลายคนที่นางเคยรู้จักเมื่อได้อยู่จุดที่สูงสุดในงานของตัวเองไปแล้วมันทำให้ความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ครั้งแรกหายไปคำชื่นชมของคนอื่นมันฟังบ่อยครั้งก็ไม่ตื่นเต้นมากเหมือนครั้งแรกแล้วบางคนอาจจะถึงขั้นติดอยู่กับคำชื่นชมโดยไม่รู้ตัวเลยถูกมองว่าเปลี่ยนไปหยิ่งทะนงไม่เหมือนกับครั้งแรกที่เจอจนทำให้ขาดแรงบันดาลใจที่จะทำงานใหม่ๆไปเลยได้แต่ทำงานเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนหมดไฟเลิกทำไปเลยก็มีปรมาจารย์หลี่เหยาก็คงกำลังเป็นเช่นนั้น ข้าเข้าใจแล้วข้าอาจจะกำลังเป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะทุกวันนี้ข้าไม่มีความสุขข้าไม่ได้วาดภาพมาหลายปีแล้วที่เห็นอยู่เป็นผลงานเก่าที่เคยวาดเอาไว้เท่านั้นข้าอยากจะเรียนรู้จากเจ้าจริงๆให้ข้าคารวะเป็นศิษย์ของเจ้าก็ยอมอย่าให้ถึงเช่นนั้นเลยเจ้าค่ะข้ากลัวลูกศิษย์ของท่านจะกินข้าเอาเจ้าอิงวากลัวหัวเราะเปลี่ยนบรรยากาศเมื่อเห็นสายตาของปรมาจารย์หลี่เหยากวาดสายตามองลูกศิษย์ตัวเองด้วยแววตาดุดัน อย่าให้ข้ารู้ว่าใครกล้าเสียมารยาทกับปรมาจารย์เจ้าลูกศิษย์ที่เคยวางแผนร้ายเอาไว้รีบส่งข้อความให้กันจ้าละหวั่นหากปรมาจารย์หลี่เหยารู้พวกเขาแย่แน่ใครจะรู้ว่าเรื่องจะกลายเป็นเช่นนี้ หากท่านว่างก็มาร่วมการแข่งขันครั้งนี้กับข้าไหมเจ้าค่ะเพราะข้าเองก็ยังขาดผู้ช่วยเหมือนกันปกติตัวแทนแต่ละแคว้นจะมีผู้ช่วยได้ไม่เกิน2 คนแต่เจ้าอิงวาไม่ต้องการเพราะนางเคยชินกับการทำงานคนเดียวเลยปอดิเสทะไปเพียงแต่ครั้งนี้นางสงสารคนที่ทุ่มเททั้งชีวิตในงานศิลปะอย่างปรมาจารย์หลี่เหยาจะได้คนที่ได้ยินว่านางต้องการผู้ช่วยอยากจะแสดงตัวกันมากมายรวมถึงองค์ชายถังเย่เหลียงที่อยากออกจากการเป็นตัวแทนของแคว้นไปเลยยามนี้เขากำลังเจ็บใจหากว่าเขามาในฐานะผู้ติดตามก็คงจะดีกว่านี้ไหมนะ ตกลงข้าจะมาช่วยท่าน หลี่เหยาราวกับกลายเป็นเด็กอีกครั้งเขาฉีกยิ้มกว้างอย่างมีความสุขลืมภาพลักษณ์ที่เคยมีไปเลยเพราะไม่คิดว่าเจ้าอิงวาจะยอมสอนเขาที่ผ่านมาเขาต้องทุ่มเทใช้ความพยายามมากมายกว่าอาจารย์จะยอมสอนเขารู้จักวิธีใช้พู่กันเขายังต้องพยายามอยู่เกือบ10 ปีกว่าจะยอมสอนเขาวาดภาพจริงจัง เรียกข้าว่าอิงอิงเถิดเจ้าค่ะปรมาจารย์หลี่เหยา เช่นนั้นเรียกข้าปู่เหยาเถอะอย่าเรียกปรมาจารย์อะไรนั้นเลยตั้งแต่ข้ามีมันทำให้ข้าลืมความรู้สึกครั้งแรกที่วาดภาพไปเลยข้าขอเป็นปู่เหยาจะดีกว่าหลี่เหยาเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเจ้าอิงวาก็ไม่คิดปอดิเสทะมีมิตรดีกว่ามีศัตรูงานศิลปะไม่ควรเก็บเอาไว้คนเดียวต้องรู้จักแบ่งปันความรู้เรียนรู้แลกเปลี่ยนงานศิลปะจะได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่อย่างนั้นจะเป็นการสอนในมหาวิทยาลัยทำไมหากไม่ต้องการให้คนรุ่นหลังได้รู้จัก นางไม่มีความคิดนางไม่มีความคิดในเรื่องของชื่อเสียงเงินทองเพราะชาติที่แล้วไม่ใช่ว่านางไม่มีหากการที่อยู่ที่นี่แล้วจุดสูงสุดผู้คนต่างยกย่องนับถือมันก็แลกเปลี่ยนมาด้วยความสงบสุขที่อาจจะหายไปไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกเงียบๆนางเลือกที่จะแบ่งปันความรู้ที่มีบางส่วนให้พวกเขาไปต่อยอดกันเองจะดีกว่าเพราะถึงอย่างไรมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของใครของมันอยู่ดี ทุกวันนี้นางไม่มีความทะเยอทะยานอยากอะไร เงินที่มีอยู่ก็สามารถใช้ไปตลอดชีวิตแล้ววันนี้ได้ปู่มาเพิ่มยิ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีกว่าเดิมมากขึ้นไปอีกไม่ใช่หรือ เจ้าค่ะปู่เหยา เรื่องกลับกลายเป็นเช่นนี้ไปแล้วซุนเถียนซวนกับพวกที่เป็นต้นเรื่องก็พูดอะไรไม่ออก เมื่อทุกอย่างเปลี่ยนไปเข้าก็ต้องปรับตัว ข้าขออภัยที่เสียมารยาทเมื่อสักครู่ ไม่นึกเลยว่าความสามารถของปรมาจารย์เจ้าวจะมีมากถึงเพียงนี้ ข้าขอชื่นชมจากใจจริง ไม่เป็นไรเจ้าค่ะข้าเข้าใจดีว่าท่านทำเพราะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ไม่คิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองเพราะห่วงหน้าตาของแคว้นเราข้าเห็นว่าท่านทำถูกต้องแล้วเจ้าค่ะ เจ้าอิงวาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ดวงตาใสกระจ่างราวกับว่านางคิดเช่นนั้นจริงๆ แต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเขาถึงรู้สึกว่ากำลังถูกตำหนิอย่างไรก็ไม่รู้ หรือเขาคงคิดไปเองกระมัง ในเมื่อทุกอย่างได้ข้อสรุปแล้วว่าปรมาจารย์เจ้าวจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของแคว้นหมิง ท่านราชครูแจ้งกำหนดการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เถอะ ไปเฟยหลงที่นั่งเงียบมาตลอดถือโอกาสเบี่ยงเบนประเด็นให้ทุกคนสนใจเรื่องอื่น คราวนี้ปรมาจารย์หลี่เหยาอยู่ข้างเจ้าอิงวาแล้วเขาก็วางใจไปครึ่งหนึ่ง เพราะปรมาจารย์หลี่เหยาผู้นี้มีคนนับถือมากมาย คงไม่มีใครอยากมีปัญหากับเขาหากลงมือทำอะไรนาง แต่ก็ยังไม่อาจวางใจทั้งหมดระหว่างนี้มันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ ยังต้องคอยระวังให้นางอยู่ดี แจ้งกำหนดการต่อไปนี้วันพรุ่งนี้จะเป็นการแสดงศิลปะของแต่ละแคว้นที่นำมาแสดงให้คนที่มาร่วมงานได้ชื่นชมผลงาน วันที่2ตัวแทนในแต่ละแคว้นจะแสดงฝีมือหน้าพระที่นั่งแล้วจะเปิดการประมูล เงินที่ได้จะเป็นของผู้วาดทั้งหมด เจ้าอิงวาแอบยิ้มคำนี้ที่นางอยากได้ยินมากที่สุด วาดให้ตั้ง5ภาพนางสูญเงินไปไม่น้อยเลยนะสมควรต้องเอาคืนบ้างก็ถูกต้องแล้ว วันที่3กับ4ให้ตัวแทนแสดงศิลปะที่คิดว่าดีที่สุด เพื่อสรุปว่าแคว้นไหนจะได้ชื่อว่าเป็นแคว้นที่มีคนมีความสามารถมากที่สุด โดยการตัดสินจากผู้คนที่ร่วมงานทั้งหมด แม้กระทั่งคณะตัวแทนแต่ละแคว้นก็มีสิทธิ์ให้คะแนนความชอบของตัวเอง จากนั้นฝ่าบาทจะเป็นผู้มอบรางวัลให้ผู้ชนะ อันดับหนึ่งหลังจากอธิบายกำหนดการแล้วก็เป็นการแจกแจงรายละเอียดข้อห้ามต่างๆ จากนั้นภาพของเด็กในสำนักศึกษาที่ถูกคัดเลือกก็ถูกนำมาแสดงทีละคน แต่ทุกคนได้เห็นภาพวาดของปรมาจารย์เจ้าแล้วไม่มีใครทำให้พวกเขาตื่นเต้นได้อีก เหมือนว่าตลอดงานเลี้ยงจะมีแต่คนพูดคุยเรื่องภาพวาดของเจ้าอิงวาหากไม่ติดว่านางนั่งอยู่ข้างใครคงมีคนพุ่งมาคุยกับนางไปแล้ว แต่ใครก็คงไม่กล้าเมื่อได้เห็นสายตาที่มองมาจากไปเฟยหลงก็ต่างถอยทับกลับไปแทบไม่ทัน ฮ่องเต้น้อยเกิดอาการอยากเห็นภาพใกล้ๆเป็นอย่างมาก พระองค์ตั้งใจว่าหากงานเลี้ยงเลิกเมื่อไหร่จะเข้าไปดูใกล้ๆสักครั้ง ซุนไทเฮาเหมือนจะเข้าใจว่าพระโอรสต้องการทำอะไร จึงกระซิบให้มู่กงกงนำภาพไปจัดแสดงเอาไว้ในตำหนักให้ฮ่องเต้ได้ชื่นชมใกล้ๆเพราะพระนางเองก็อยากเห็นเช่นเดียวกัน หลังจากฟังนิยายเสียงจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการฟังนิยายค่ะ